ส่วนความซ้ำซากของพระรามสองที่เกิดเหตุไปแล้วและกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นั้นต้องบอกว่าคำว่าซ้ำซากวันนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังรื้อซากอยู่ปรากฏว่าล่าสุดไฟไหม้ตรงนั้นซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะไอ้ตรงที่เครนถล่มพระรามสองขาออกเนี่ยนะ
ค่ะแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรื้อถอนซากเครนออกมา
ใช่ครับ อืมตอนแรกก็นึกว่าภาพเก่าไม่ใช่ภาพเก่าเลยเช้าวันนี้ตอนประมาณสัก
เอ้า
สิบโมงสี่สิบห้า สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี่เองแล้วรถติดแน่นอนครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าล่าสุดตอนที่เจ้าหน้าที่มีการตัดเหล็กรื้อถอนซากปรักหักพังอยู่เนี่ยน่าจะมีสิ่งของบางอย่างที่มันหล่นลงมาจากด้านบนแล้วมาโดนเครื่องไฮดรอลิกด้านล่างประกอบกับน้ำมันอาจจะรั่วพอน้ำมันรั่วลงมาในพื้นแล้วไปเจอความร้อนจากเหล็ก มันเกิดประกายไฟเกิดควันเกิดขึ้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปนะครับแต่รายงานเนี่ยไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเกิดจากประกายไฟขณะที่ทำงานร่วงหล่นลงมาใส่
โอ้โห
ก็เลยมีไฟไหม้ตรงซากตรงนี้เลยทั้งเหล็กทั้งปูนก็อยู่ตรงเนี้ย
แล้วตอนนั้นรถก็ยังขับผ่านไปผ่านมานะคะอยู่ในเลนใกล้เคียงตอนที่มันเกิดควันเกิดไฟเกิดขึ้นน่ะ
ครับ
อุ้ยนี่เพิ่งเกิดตอน สิบโมงสี่สิบห้าเมื่อกี้นี่เองโอ้โหคุณผู้ชม
อืม
เกิดเหตุซ้ำซาก ศพคนตายตรงจุดนี้เพิ่งเผาไปเมื่อวานเนี่ยวันนี้เกิดอีกแล้วเหรอยังดีนะฮะที่วันนี้ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตาย โอ้ลองดูบรรยากาศนะฮะนี่คือภาพล่าสุดที่ส่งเข้ามานะครับ
ถ่ายอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นอิหยัง
บอกแล้ว
โอ้รถเครนใหม่
นั่นบอกแล้วมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นบอกแล้วเห็นไหมนะ
เนี่ยใหม่
เห็นไหมบอกแล้ว ต้องมีอะไรเกิดขึ้น
บ่แล้วไปจักเที่ย
มันไปแล้วไงมันจะเผาศพเขาด้วยตัวหนึ่งเดี๋ยวมันมีคนข้างในเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วนี่แหละจุด เหมือนในนั้นเลยต้นหนึ่ง
โอ้โห มีเสียงบึ้มเลยดีไหม
โอ้ยน่ากลัว
เออเออคือ คงไม่ไอไฟไหม้เช้าวันนี้เนี่ยคงไม่ใช่ความผิดพลาดของเรื่องวิศวกรรมแล้วมั้ง
มันเป็นการทำงานที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนแล้วอาจจะเกิดประกายไฟตามที่เขาบอก
เออ โอ้โห อ้าวคือมันต้องกลับมายกเครื่องกันใหม่นะฮะเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยเรื่องโครงการก่อสร้างไซต์งานต่างๆนี่ขนาดว่าเจ้าหน้าที่อยู่เต็มและกำลังรื้อถอนเนี่ยยังเกิดไฟไหม้ได้เลย
มันไม่ใช่แค่ข้างบนที่ไม่ปลอดภัยนะมันอยู่ข้างล่างมันพังอยู่ข้างล่างแล้วก็ยังไม่ปลอดภัยอีก
เออ โอ้โห นี่คือสดๆร้อนๆนะฮะคุณผู้ชมแล้วอย่างที่บอกเลยศพคนที่ตายที่เป็นเหยื่อจากไอ้เครนพระรามสองเพิ่งเผาเมื่อวาน เราไปงานศพด้วยที่วัดหนองน้ำใสนะครับงานเผาศพของนายสราวุธ นายสราวุธเนี่ย ขับกระบะตู้เย็นซึ่งกำลังจะเอานมไปส่งแล้วก็อยู่ๆถูกแผ่นคอนกรีตคานเหล็กถล่มลงมาทับทั้งคันเสียชีวิตทันที ร่างไม่สมบูรณ์ด้วยภาพที่เห็นคือตอนที่คุณปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เดินทางไปเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็มีผู้บริหารของ อิตาเลียนไทยไปร่วมพิธีด้วยชื่อคุณจริยะวงศ์ถ้วยทองรองประธานบริหารก็บอกว่ามาเป็นตัวแทนเพื่อแสดงความเสียใจแล้วการเยียวยาหลังจากนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาแต่ยืนยันว่าบริษัทเนี่ยจะดำเนินการตามหลักมนุษยธรรมแน่นอนนี่คือตอนที่มีการเริ่มพิธีฌาปนกิจนะฮะ
อืม แล้วก็ตอนสี่โมงเย็นค่ะเจ้าหน้าที่เขาเอาร่างของคุณสราวุธผู้เสียชีวิตเข้าสู่เตาเผานะคะหลังรับพระราชทานเพลิงศพ ครอบครัวเองอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจจนแทบพูดไม่ออกเลยเพราะว่าทุกคนยังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุใหญ่พอร่วงลงมาก็เกิดความสูญเสียเลย หลังจากที่เอาร่างของคุณสราวุธเข้าเตาเผาไปแล้ว ลูกสาวค่ะลูกสาววัยสองขวบของผู้เสียชีวิตตอนแรกเหมือนน้องหลับอะค่ะหลับช่วงกลางวันน้องก็ตื่นขึ้นมาพอดีแม่ก็คือภรรยาผู้เสียชีวิตก็เลยอุ้มลูกเอามาไว้บนอ้อมอกนะคะแล้วก็มายืนอยู่ใกล้ๆกับเมรุเพื่อให้น้องเนี่ยมันร่วมส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้ายภรรยาเขาก็ยังร้องไห้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ภรรยาผู้เสียชีวิตก็ยังบอกกับนักข่าวเลยว่าเนี่ยน้องตื่นมาทันส่งไปปื้อพอดี ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นถ้ามองลงมาจากข้างบนเนี่ยขอให้ช่วยกันเฝ้าดูอนาคตของลูกต่อไปตนเองจะเป็นคนเลี้ยงดูลูกให้เติบโตไปได้ด้วยดีเองเพราะว่ามีปู่ย่าตายายมีญาติทุกคนส่วนเรื่องการเยียวยาก็ยังติดใจแต่ว่าขอให้พ้นงานศพไปก่อนก็แล้วกันภรรยาก็อุ้มลูกอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เผาศพนะคะแต่แม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคุณรุ่งทิวาแม่เขาก็ทำใจได้ยากมากเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเห็นร่างของลูกตัวเองอยู่ในเตาเผาร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ วานมีรองประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยเดินทางมาร่วมด้วยนะคะก็ก่อนเดินทางกลับก็มอบมอบถุงที่ข้างในบรรจุไอศครีมให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ
และอีกหนึ่งครอบครัวครับคุณผู้ชมคุณสมพงษ์ศรีสุขญาติเนี่ยนำร่างไปที่วัดคลองยางสิริธรรมที่วิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็มีญาติที่เดินทางมาจากสุรินทร์ด้วยหลายคนเหมือนกันแล้วก็มีพิธีฌาปนกิจศพเมื่อวานนี้นะครับคุณแม่ของคุณสมพงษ์เนี่ยมีการจุดเทียนหน้าศพด้วยแล้วบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพราะคุณแม่เองก็ร้องไห้ด้วย
จุดแล้วจุดแล้วปักเลย มาหนู พี่ไส้มาเลยเด้อ พาพี่น้องมาเต็มเลยมึงเพื่อนบ้านเลยปู่ย่าตายายมาเลยเด้อ ไปสู่สุคติคติเด้อ ต้องเป็นห่วงนะ
พี่น้องต้องมาทุกคนแล้ว
ครอบครัวบอกว่าคุณแม่เนี่ยโอ้โหกำลังใจไม่ค่อยดีเลยนะครับหลังจากที่สูญเสียลูกชายไปคือมีหลายหน่วยงานก็เข้าไปเป็นเจ้าภาพงานศพแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาแต่เขาก็มองเหมือนกันว่านี่มันไม่คุ้มเลยกับการสูญเสียคนในครอบครัว
อืม
อืม คุณผู้ชมคะอีกจุดหนึ่งที่ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะก็คือตรงรางรถไฟที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเป็นอุบัติเหตุใหญ่ที่มีผู้เสียชีวิตประมาณสามสิบกว่าคนนะคะแล้วตอนนี้กำลังเร่งรื้อถอนเอาฐานของเครนแล้วก็ซากเครนที่มันค้างอยู่ตรงรางรถไฟเอาออกมานะคะเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเอาเครื่องมือขนาดใหญ่มาตัดชิ้นส่วนที่มันคาอยู่ให้มันเป็นชิ้นที่เล็กลงเมื่อวานตัดแล้วก็เอาลงมาได้แล้วนะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็เช้าวันนี้เขาเร่งทำงานต่อกันตั้งแต่เช้าเลยเอาชิ้นส่วนเครนที่พังเสียหายลงมาได้เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นค่ะ เหลืออีกฝั่งหนึ่งที่ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ต้องเอาเครนไปร้อยเพื่อประคองเอาไว้ไม่ให้มันร่วงลงมาแต่คาดว่าภายในวันนี้นะคะน่าจะย้ายชิ้นส่วนลงมาได้ทั้งหมดถ้าหากว่าเคลียร์ด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่การรถไฟมาเปลี่ยนรางรถไฟที่เสียหายค่ะเพื่อให้สามารถเปิดเดินรถได้ตามปกติก็จะได้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องโดยสารด้วยรถไฟในเส้นทางภาคอีสานด้วยแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ถ้าหากว่าต้องโดยสารแล้วผ่านเส้นทางตรงนี้ผู้โดยสารน่ะเขาจะรู้สึกยังไง
เราก็ไม่กล้านะกลัว
จะยังคงไว้ใจการเดินทางได้หรือเปล่า
อ๋อแล้วตรงจุดเกิดเหตุนะครับก็มีอีกหนึ่งครอบครัวไปอัญเชิญดวงวิญญาณด้วย
ครับผมเป็นแฟนสาวของนายปฏิพันธ์ยิ้มสมบูรณ์อายุสามสิบเก้านะครับเป็นเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุผู้ป่วยฉุกเฉินสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินก็มีการเดินทางมานิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปครับอัญเชิญดวงวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุมาตรงที่หน้าตู้รถไฟตู้ที่สองบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สังเชิญ ขออัญเชิญ ขออัญเชิญ ดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณ ผู้วายชน ของผู้วายชน ชื่อนายปฏิพัฒน์ ปฏิพันธ์ ปฏิพันธ์ยิ้มสมบูรณ์ ที่ได้ล่วงลับอยู่ณตรงจุดนี้ ที่ได้ล่วงลับอยู่ณตรงจุดนี้ หากดวงวิญญาณของท่าน หากดวงวิญญาณของท่าน ยังสิงสถิตอยู่ณที่ขอให้รับรู้รับทราบ ขอให้รับรู้รับทราบ ว่าวันนี้
คุณปฏิพันธ์เนี่ยจะเดินทางไปหาหมอที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับมีโรคประจำตัวแล้วแฟนสาวคุณอาทิตยาก็บอกเลยว่าที่เขาเลือกรถไฟเพราะมันปลอดภัยกว่ารถทัวร์คิดว่ารถไฟปลอดภัยที่สุดถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างมากแค่ตกรางก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือครอบครัวของฝั่งคุณปฏิพันธ์เนี่ยก็เพิ่งมาอัญเชิญดวงวิญญาณเนาะแล้วก็ตั้งสวดพระอภิธรรมศพในจังหวัดนนทบุรีขณะเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวที่
ครับ
มีพิธีฌาปนกิจคือครอบครัวของคุณตาสงวนกับคุณยายปี คุณตาสงวนกับคุณยายปีคือสองตายายพาน้องเชอรีน เดินทางจากจังหวัดศรีสะเกษมารักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีในกรุงเทพน้องป่วยเป็นมะเร็งตรงบริเวณดวงตานะครับ รักษาเสร็จพาหลานเดินทางกลับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น นี่คืองานศพที่วัดโนนชมพูนะครับซึ่งมีนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษให้กับสองตาหลาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับเพราะทุกคนไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าสองตาหลานขออภัยสองตายายเนี่ยจะจบชีวิตไปเร็วขนาดนี้แล้วยังไม่มีคำตอบให้กับน้องเชอรีนเลย ว่าตากับยายเขาไปไหน กลับมาด้วยกันแต่พอท่านน้องฟื้นขึ้นมาน้องจะไม่ได้เจอหน้าคุณตากับคุณยายอีกเลยตลอดชีวิต แต่ถามว่าอาการของน้องเป็นยังไงบ้างคุณปิตินาเป็นแม่น้องเชอรีนแล้วก็เป็นลูกสาวของตาสงวนกับยายปีนะฮะบอกว่าตอนนี้อาการของน้องดีขึ้น ปาฏิหาริย์มีจริงฮะน้องสามารถหายใจเองได้และทาง ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะเป็นฝ่ายที่ดูแลให้ทั้งหมดจนกว่าน้องจะหายดี
รุนแรงอยู่ค่ะ ก็อาการสาหัสอยู่ค่ะ ตอนแรกวันแรกเลยค่ะ คือสงสารน้องค่ะ น้อง เจ็บค่ะ ก็เจ็บตามน้อง อยากเจ็บแทน มีโทรมาบอกว่า น้องถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว สามารถหายใจเองได้แล้ว ก็ยังยังแย่อยู่ค่ะ ยังยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น มันมันก็ต้องใช้เวลา เพราะว่ามันมันไปปุ๊บปั๊บเลยค่ะ มันทำใจไม่ได้เลยค่ะ นั่นคือความประมาท อ๋อมีบริษัท
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็จัดงานศพอยู่นะคะอยู่ที่ศรีสะเกษเหมือนกันค่ะคุณคุณชยานีวันทวีเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เดินทางไปร่วมด้วยนะคะแล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่ไปให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็มาแสดงความไว้อาลัยในช่วงพระราชทานเพลิงศพแล้วก็มีทางวิศวกรใหญ่ฝ่ายโครงการพิเศษและการก่อสร้างของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะคุณอรรถพลเก่าประเสริฐเข้าไปพูดคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะให้กำลังใจแล้วก็แสดงความเสียใจและก็บอกเรื่องขั้นตอนการรับเงินเยียวยาต่างๆให้กับครอบครัวทราบซึ่งวันที่พระราชทานเพลิงศพเมื่อวานเนี่ยก็มอบเงินเยียวยาจากการรถไฟให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต สามแสนสี่หมื่น บาทแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะจ่ายไปแล้วก้อนหนึ่ง แปดหมื่น บาทส่วนที่เหลือ สองแสนหกหมื่น บาทเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการพิสูจน์ทายาทต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแม่ผู้เสียชีวิตบอกว่าก็ขอบคุณนะที่ไม่ปล่อยทิ้งใครเอาไว้แต่สุดท้ายต่อให้ได้เงินมากขนาดไหนมันก็สู้ชีวิตลูกสาวไม่ได้ลองดูบรรยากาศนะคะตัวแทนการรถไฟพูดคุยกับครอบครัวค่ะ
เหตุที่ไม่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับแต่ว่าเราก็มีความจำเป็นก็ต้อง กราบนะครับยังไงก็
ขอบคุณทุกๆท่านยายและเด้อขอบคุณมากๆเลยที่มาเยี่ยมยายที่บ่ปล่อยยายทิ้ง
แสดงความเสียใจอย่างยิ่งนะครับ เราก็ดูแลตามระเบียบแล้วก็ตามการช่วยเหลือเยียวยา
จ้ะ
ที่วันนี้เราก็ตั้งใจนะครับที่จะมา มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับซึ่งก็มีการมอบไปส่วนหนึ่งแล้วจำนวนแปดหมื่นบาทครับจากจำนวนสามแสนสี่หมื่นบาทนะครับก็ได้เรียนทางทาง
ด้วยความที่เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตจำนวนเยอะนะคะ ทางการรถไฟเขาก็จะมอบหมายตัวแทนในพื้นที่อะค่ะ ไปร่วมงานศพไปแสดงความเสียใจแล้วก็อธิบายเรื่องขั้นตอนการเยียวยา
และหลังจากนั้นแขกที่มาร่วมงานก็ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์นะครับก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพญาติที่อยู่ตรงนั้นทำใจไม่ได้แล้วก็กอดกันร้องไห้เลยครับ คุณทวีพรลูกสาวของคุณชยานีก็บอกเลยว่าสัมผัสได้ถึงแม่เพราะว่าได้กลิ่นไหม้ก็เลยบอกแม่ไปว่าเป็นห่วงใช่ไหมหรือว่าอะไรยังไงไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะดูแลยายให้แล้วคนที่เศร้าที่สุดตอนนี้คงเป็นคุณยายนะครับก็คือคุณแม่ของคุณชยานีกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันเลย
แล้ววันนี้นะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรักษาการนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุรถไฟความเร็วสูงไอ้เครนข้างบนที่มันถล่มลงมาที่สี่คิ้วก็คือเหตุนี่แหละฮะที่มีผู้เสียชีวิตสามสิบรายนี่คือการมอบเงินฮะลองดูบรรยากาศแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก ต้องทบทวนมาตรการคุมเข้มต่างๆรวมไปถึงบริษัทที่จะเข้ามารับงานก่อสร้างจากภาครัฐด้วย
ผมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงรอบด้านด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรม และจะไม่มีการละเว้นยกเว้น การการ กระทำผิดแก่ผู้ใดๆผู้ใดทั้งสิ้นหากพบการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการผิดกฎหมาย เป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย เป็นการประมาทเลินเล่อ รัฐบาลก็จะใช้ วิธีการดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัด
เป็นคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตรวจสอบลงโทษและก็ต้องเอาผิดแต่อย่าลืมนะฮะบริษัทผู้รับเหมาก็รับงานหลากหลายโครงการของภาครัฐแล้วก็มีหลากหลายโครงการที่มันเกิดเหตุบางโครงการผ่านไปได้ด้วยดีแต่ไอ้ที่เกิดเหตุเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีการรับผิดชอบไปมากน้อยแค่ไหน
บริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดเนี่ยเคยได้สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัยจากกระทรวงแรงงานด้วยนะคะ ตัวรางวัลประกาศนียบัตรเมื่อวานนี้ถูกแชร์กันเยอะเลยในโซเชียลมีเดียนะคะคุณผู้ชมแล้วคนก็ตั้งคำถามว่า รางวัลนี้ถูกแล้วใช่ไหมสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัยและชีวอนามัยแต่คุณผู้ชมดูดีๆนะคะในบรรทัดสุดท้ายของตัวใบประกาศเป็นรางวัลประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ทีนี้ทางอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็อธิบายนะคะว่า ตัวรางวัลที่ให้เนี่ยไม่ได้ให้กับภาพรวมทั้งบริษัท แต่ว่าให้แยกตามสาขาหน่วยงานโครงการ อย่างรางวัลที่ได้ไปเนี่ยอิตาเลียนไทยเนี่ยได้สองแห่งนะคะ คือหน่วยงาน สองสี่เจ็ดห้า ศูนย์การผลิต Formwork อยู่ตรงตำบลวิหารแดงอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ไม่ใช่จุดที่มันเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะก็คือโครงการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลราชทัณฑ์แห่งที่สองเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเขาพิจารณาแยกตามสาขาหน่วยงานโครงการ เพื่อดูว่า ในสถานประกอบกิจการนั้นๆในหน่วยนั้นๆเนี่ยตลอดระยะเวลาการทำงานในช่วงหนึ่งปีนั้นและสองปีย้อนหลังไม่มีลูกจ้างประสบอันตรายถึงแก่ชีวิตทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะซึ่งทั้งสองแห่งเนี่ยผ่านเกณฑ์การประเมินด้านชีวอนามัยตามหลักเกณฑ์และความปลอดภัยนะคะก็เลยได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นในระดับประเทศแล้วก็ย้ำว่าเป็นการพิจารณาเฉพาะส่วนโครงการไซต์งานที่สมัครเข้าร่วมและผ่านการประเมินไม่ใช่รับรองภาพรวมของบริษัททั้งหมด และเป็นคนละส่วนกับการดำเนินการก่อสร้างแยกกันอย่างชัดเจน
อืมเฉพาะโครงการที่วิหารแดงสระบุรีกับโครงการที่กรุงเทพจตุจักร
แล้วก็ตรงจตุจักร
แต่ตรงจตุจักรใกล้ๆกันก็มีสตงไม่ใช่เหรอ
อืมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไซต์งานของสตงไง
อ่ะก็ประมาณนี้ฮะได้รางวัลก็ได้รางวัลเขาก็พิจารณาเฉพาะไอ้โครงการที่
อืม
ทำสัญญาแล้วก็ดำเนินโครงการกับรัฐเท่านั้นเฉพาะสองโครงการย้ำนะครับก็ไม่ต้องดราม่าแต่มันก็อดคิดไม่ได้
ค่ะอันนี้เขาเน้น เขาเน้นประเมินการมีส่วนร่วมระหว่างผู้บริหารกับลูกจ้างแต่เคสอื่นๆในข่าวที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับ
ครับ
คนอื่นที่ไม่ใช่ลูกจ้างของบริษัทไงอืม